สวัสดีครับ
พบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปในรายการ
สหวิทยาโหราเอ้ยชมชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์นะ รายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ มาคอยดูแลรายการอยู่เหมือนเดิม นะ กดแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถาม อืม นะ กดแชร์แล้ว นะ ตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับถามกันได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น อืมนะ กดแชร์ออกไป นะ เพียงคนละ เก้าพัน นะ เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์ แชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถาม เดี๋ยวตอบให้นะรอก่อนไอ้คนเข้ามาก่อน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนก่อน พอถึงแล้วเดี๋ยวตอบให้เลยนะ คือถ้าไม่มีผู้แชร์ผมไม่ตอบนะ ถือว่าสละสิทธิ์ในการถามกันเองนะผมจะทำให้ดูนะว่าแชร์เป็นยังไง ไปดูที่อาจารย์ท๊อป นะเมตตานะ ดูว่าอาจารย์ท๊อป นะเมตตาพิมพ์ว่ายังไงแล้วทำไมมันมีผู้แชร์ขึ้นไอคนที่พิมพ์แล้วไม่มีผู้แชร์ขึ้นให้ถามใหม่ นะมาครับ กดแชร์ออกไป
ใครไม่รู้ว่าจะแชร์ไปที่ไหน แชร์ไปในที่ไหนคะอาจารย์ท๊อปได้
ที่สำนักอาจารย์โอ เพจยิปซีโอสิริกร ชมรมโหราศาสตร์เอกอรุ เทพนิมิตพยากรณ์
ไม่ใช่ไม่ใช่เพจกลุ่ม
อ๋อกลุ่มกลุ่มอาจารย์โอ นะ มีทั้งหมด เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพจ นะ
โอ้พึ่งได้ไหมเนี่ย
เอาเร็ว
กลุ่มไพ่ยิปซีนะคะ กลุ่มไพ่ยิปซี กลุ่มบารมีเทวะ กลุ่มชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์นะคะอาจารย์ท็อปก็เคย รู้นี่คะว่าเรามีเพจอะไรบ้างสามเพจอะเอ้ยไม่ใช่กลุ่มอะไรบ้างสามกลุ่มอะ
ผมเบลอร์แล้วนะ
โอ้ก็เบอร์แล้วเหมือนกัน
อ้าว แชร์แล้วแพรวคนที่ชื่อบาส เขาคิดยังไง
ไม่ให้โอแชร์แล้วเนาะไม่ต้องโอแชร์แล้วไม่ต้องแชร์ละ
อาจารย์โอแชร์
อ่ะครีมแฟนเก่าไม่ใช่เหรอ ไปยัง
ไม่มีผู้แชร์
แชร์แล้วแพรวคนชื่อบอสเขาคิดยังไงกับคนชื่ออ้อมคะเขาชอบกันไหมอุ้ย
ไม่ดูครับมันเป็นคำถามที่พวกคุณเอามาเอามาใส่ยัดใส่เราไม่ดูนะอ่ะข้ามไปเลย อะไรที่มันจะก่อเรื่องวิวาทนะแล้วมันเป็นเรื่องของมือแต่ละมือแล้วแล้วเราไม่รู้เรื่องรู้ราวด้วยเราจะไม่พูดไป
ครีมแฟนเก่าคิดถึงเราไหมคะ
ท่านอาจารย์โอตอบ
คิดถึงค่ะ
นะอืม คำถามที่ที่คนทะเลาะกันนะอย่าเอามาถามจำไว้แค่นี้นะเราไม่ตอบนะครับเพราะว่ามันเป็นการหาเรื่องใส่ตัว นะนอกจากไม่ได้ค่าดูแล้วยังจะโดนหาเรื่องใส่ตัวไม่คุ้มครับเราไม่ทำนะ เออ ถ้าอ่านไปแล้วมีเรื่องผมก็จะไม่ไม่อ่านนะ อะไรก็ตามถ้าถามหาเรื่องก็คือหาเรื่องกันไปนะ กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับถามได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น
ใครมาบีบ มอไซค์ที่ไหนมาบีบแต่
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นบ้านนู้น เขาชอบสั่งของแก๊ปมาอืม จะบินนะ เพราะฉะนั้นคำถามโปรดให้สร้างสรรค์กว่านี้กันนะครับนะ
รำคาญเสียงจริงนะ
นะเข้ามากันได้ครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามให้ถามแล้วนะถ้าไม่ถามถือว่าจบนะครับนะผมก็ไม่ตอบอะไรแล้วนะอืม ให้โอกาสถามแล้ว
อ่ะใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะไปที่เพจเอ้ยไม่ใช่ไปที่เฟซนะคะไปไปที่กลุ่ม ไพ่ยิปซีกลุ่มบารมีเทวะกลุ่มชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ได้นะคะ เอ่อคนไหนอีกอะ แพรวแพรวถามใหม่แล้วนะคะแชร์แล้วแพรวคนชื่อบอสเขาคิดยังไงกับเราคะรักเราจริงไหม
อ่ะ
บอสรักเราจริงไหม รักดีค่ะรักมั่นคงดีนะคะเรารักมั่นคงกับเรานะคะคุณแพรว แชร์แล้วค่ะหญิงวันนี้จะมีโชคทางเสี่ยงโชคไหมคะ คุณหญิง
ไม่เห็นไพ่เหรียญผมไม่กล้าตอบนะ อืม เพราะปัญหามันคือว่าถ้าจะเสี่ยงโชคเราได้มันจะต้องเป็นไพ่เหรียญขึ้นมาเด่นชัดไงถ้าคุณเสี่ยงโชค
แล้วต้องไพ่เหรียญที่ดีด้วยนะไพ่เหรียญเสียก็ไม่มีโชค
มันไม่ได้
มันต้องดูด้วยว่าเป็นไพ่ ที่แบบ อื
เอาเป็นว่าไพ่เมื่อกี้เนี่ยนั่งดูอ่ะมันไม่เห็นผมไม่เห็นโลกโชค
ม ไพ่เมื่อกี้มันเป็นไพ่ของความอุดมสมบูรณ์หรือว่าการสร้างภาพว่ามีเยอะหรือว่ารวยหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อืม อืม มันไม่ได้บอกว่าจะได้ลาภอะ
หลังม่านอะหลังม่านอะ
เออช่างมันเถอะตอบไป
หลังม่านมันมีอะไรซ่อนอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ตอบไปตามตรงว่ามันไม่ได้อะผมพูดเถอะ
ไพ่ที่มันไม่ได้สัมพันธ์กับคำถามเลย
อืมผมตอบว่าไม่ได้
เพราะฉะนั้นนี่
ตัวผมนะตอบว่าไม่ได้ นะไปเสี่ยงให้ตายวันนี้ก็ไม่ได้เสียหมดนะ เสี่ยงไปเลยผมยุเลยเล่นไปเลยหมดมีเท่าไหร่มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถยุเลย
แล้วอาจารย์ท็อปเป็นหมอดูอย่างนี้ได้อย่างไรคะอาจารย์ท็อป
อ่ะไม่
อาจารย์ท็อปต้องแนะนำสิ่งที่ดีให้กับเขา
ก็บอกแล้วว่าก็คือคนเล่นยังไงก็เล่นนะเดี๋ยวยิ่งโมโหบ่อนอยู่ตอนนี้เพราะอะไรรู้ไหมทำไมถึงโมโหบ่อน เพราะคนติดโควิดทุกวันนี้มันมาจากบ่อนนะเอาพูดตรงๆนะต่อให้เล่นออนไลน์อะ เล่นออนไลน์ตอนนี้ยุคโควิดรู้ว่าเงินหายากแต่ก็ยังเล่นกันอยู่อย่างนั้นนะนะ
อืม
ผมเลยยุเลยบอกว่ามีบ้านขายบ้านมีรถขายรถแทงเข้าไปนะหมดแล้วหมดเลยนะ ผมแนะนำไม่ใช่อะไรนะ
ทำไมอ่ะ
อยากเป็นที่สุดก็ต้องต้องทำให้ถึงที่สุดนะ
ก็มันไม่มีไพ่เหรียญขึ้นมา
ผม ผมจะเล่าให้ฟังเพื่อนผมอะ เดินไป แล้วแทงแทงด้วยอะไรรู้ไหมแทงด้วยกุญแจรถกระบะเรารถกระบะวางไว้ตรงนั้นเนี่ยสี่แสนน่ะ นะ น่ะแหละเล่นแบบสุดๆเลยแล้วบางทีเอาโฉนดไปวางเลยนะแล้วหนีจากเมืองจีนนะเมืองไทยปรากฏมาตายที่เมืองไทยว่าอะไรมาโดนลูกหมูฆ่าตาย อันนี้เรื่องจริงนะเออ
อ๋อลูกหมูเนี่ยอธิบายหน่อย
คือไปแท
แกงลูกหมู
ไปแทงไปแทงอ่ะอ่าพูดตรงผมพูดตรงๆ คือเพื่อนผมอ่ะ ไปรับแทงมาจากเมืองจีนหนีมาเป็นหนี้สองล้าน แล้วปรากฏว่ามาตายที่บางโพเนี่ยเขาส่งคนตามมาหกคนมาเก็บ เอ่อสองล้านอ่ะติดติดหนี้ที่นู่นก็คือไปเก็บเงินหมุนของเขามาแล้วหาเงินใช้เขาไม่ได้เลยหนีหนีมาที่นี่เออหนีมา
มาเฟีย มาเฟียใช่ไหม
เสร็จแล้วอ่ะ
พวกมาไปเล่นกับพวกมาเฟีย
รู้ไหมว่าทำไมถึงได้มีเหตุหนีไปจากเมืองไทยตอนแรก เพราะเอารถกระบะนั่นนะไปวางตึงอ่ะแล้วแล้วสุดท้ายรถกระบะโดนยึดสูบไปทั้งรถอ่ะทองสิบบาทโดนสูบไปหมดคือหมดตัวเอาพูดง่ายๆเหลือแต่บ้านดีว่าโฉนดสุดท้ายมันยังไม่เอาบ้านไปขายอ่ะผมก็ผมก็รู้เลยแต่ว่ามันตายลงมันมันโดนเขาแทงตายสิบสองแผล มีดยาวเท่านี้ อืม
เขาไปรู้กับเขาได้ไงเนี่ย
รู้มาอืม
เพื่อนสนิทอาจารย์ท็อปนะ
ใช่เพื่อนสนิทผมตายตายเพราะพนันเนี่ยแหละพูดตรงๆเลยอ่ะหมามาแล้ว มีใช้รูปหมามา
คนจริงไม่นิ่งแน่เออแชร์แล้วนะคะสปายความรักจะดีขึ้นไหมคะตอนนี้ตึงเครียดมากค่ะ
อืมอืม อ่า
ไม่รู้สถานะเนาะ
เดี๋ยวคุยรู้เรื่องนะ
เดี๋ยวกลับมาคืนดีกันค่ะ
เออเดี๋ยวคุยรู้เรื่องนะ
เดี๋ยวเรามารักกันมากกว่าเดิมใช่ใช่
ไพ่ดีไพ่ดีไพ่มีเมตตามหานิยมนะ
ตอนนี้ไม่ต้องเครียดนะคะเดี๋ยวจะกลับมาดีกลับมารักกันนะคะ
คือคือประสบการณ์อ่ะของอาจารย์อาจารย์จะเล่าให้ฟัง
อ่า
ตอนสมัยอาจารย์เรียนมัธยมเพื่อนอาจารย์มีทองบาทหนึ่งแม่ให้มาเป็นสมบัติติดตัวจากต่างจังหวัดนะเป็นคนเหนือแล้วปรากฏว่าไงรู้ไหมมันมีมันมีระยะบอลโลกอ่ะหนึ่งเดือนเต็มอ่ะบอลเตะกันตลอดใช่ไหมมันก็เอาทองเนี่ยไปจำนำจำนำเสร็จแล้วมาเล่นเล่นแล้วหมดตัวผมก็เห็นตั้งแต่ตอนนั้นมาตั้งแต่เด็กๆคือยิ่งพนันในโอกาสไม่มีเลยนะพูดตรงมีทั้งหมดมากกว่าแต่ถ้าเราสมมุติว่า ตั้งงบไว้เนี่ยหมื่นอย่างเงี้ยแล้วเราไปเล่นหมื่นอย่างเงี้ยแล้วหมดหมื่นก็เลิกอะอย่างเงี้ยก็ยังพอทนแต่บางคนมันไม่ใช่บางคนนี่มันมีรถมีอะไรมันเหวี่ยงใส่เข้าไปหมดเลยผมเจอหมดแล้วนะ มีรถ รถเก๋งสามคันเพื่อนผมเกลี้ยงเลยพอรถนะ แล้วก็ไอ้นี่ บ้านต่างจังหวัดเกลี้ยงหมดเลยเหลือบ้านในบางโพทีเดียว
โอ้โหมีขนาดนี้ก็แสดงว่ารวยแล้วดิ
มันรวยแล้วแต่ว่ามันหมด
เอาแล้วจะไปเล่นการพนันให้มันจนทำไม
ก็คือมันติดอ่ะคนมันติดอันนี้จริงนะอืม
อืม
ถ้าถ้าอยู่ฝั่งไทยไม่ได้บางทีมันข้ามไปฝั่งนู้นเลย <laughs> เล่นข้ามไปเลยเอารถไปตึงฝั่งนู้นแน่แน่ผมเห็นมาเยอะแล้วเรื่องเนี้ย เออ กดแชร์ออกไป
ที่มาจากคำว่ามีบ้านขายบ้านมีรถขายรถใช่ไหมคะ
ผมเห็นมากับตามันเห็นมาหมดแล้วถึงได้เล่าให้ฟังอะมันเป็นเรื่องจริงสัจธรรมความจริงคือไม่มีใครเล่นได้คนที่ได้เก็บค่าตงก็คือเจ้าของหรือคนที่แทงเออคนรวยก็คือคนรวย
คนรวยก็คือ ไม่ใช่
นะ
หมายถึงว่าคนที่ไปเล่นพนันน่ะ
อืม
ที่ที่บ่อนนั่นน่ะ คนเล่นไม่รวย แต่คนไหนรวยคะ
ผมเห็นเมียเจ้าของ
เจ้าของบ่อน
เจ้าของบ่อนรวย
อืม
อ่าบริษัทอ่ะผมเห็นนะมันมีเจ้าของบริษัทบริษัทหนึ่งเป็นบริษัทเสื้อผ้าเด็กอะนะเขา เขาไปเล่นฝั่งนู้นอะไปเล่นหมากเก๊าอะหมดไปสี่สิบสี่ล้านอะกลับมาประเทศไทยปรากฏอาคาร เจ็ดที่เหลือเหลือสองที่ <laughs> ผมน่าคิดในใจเลยหมดแบบไม่ใช่หมดธรรมดามีบ้านขายบ้านมีรถขายรถแล้วเพิ่งเคยเห็นครั้งนั้นน่ะแหละนะ เอาละเวลาก็ได้หมดลงแล้วโดยมีท่านอาจารย์โอนะมาเป็นประธานในรายการทุกรอบ
อืม
ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า อ่าแล้วผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก
ของคุณหญิงบอกว่าฮ่าฮ่าฮ่าอาจารย์เก็บกดอ่ะ
ไม่ได้เก็บกดพูดตรงๆ เพราะว่าผมเห็น คนน่ะที่เล่นมาตลอดทั้งชีวิตอ่ะ ทุกวันเนี้ยแม้แต่ทั้งเงินสองร้อยติดตัวยังไม่มี ผมเห็นมากับตาแล้วไง มันเห็นมาหมดอ่ะนะ แล้วถามว่าอดีตอ่ะผมเคยเห็นเขาเล่นเล่นกัน ก็ไม่เคยเห็นใครรวยนะ
<laughs> แล้วเขาเคยเล่นไหม
จนทุกวันนี้หมด ถามว่าเล่นไหมผมเล่นแค่พอจำกัดสมมุติเมื่อก่อนเนี่ยผมมีอยู่สักหมื่นอย่างเงี้ยผมเล่นแค่ห้าร้อยแล้วก็เลิก ถ้าเสียห้าร้อยหมดก็เลิกกัน แค่นั้นเอง หวยอะไรเงี้ย พอละ คือเมื่อก่อนเล่นแบบเนี้ยคือเรา
หวยนี่ก็อันตรายนะหวยเนี่ยลอตเตอรี่เนี่ย
อืม อืม
ทุ่มมากๆเข้านะคะ
หมด หมด
เคยเห็นมาแล้วอ่ะคนขาย เดี๋ยวไม่ไม่บอกแล้วกันนะขายที่ไหนนะเขาเขามาถามเราว่าเนี่ย
หมดไปแล้ว
นี่ที่เขาเล่นลอตเตอรี่นี่ซื้อลอตเตอรี่ไว้อะเขาเล่นทีเป็นเท่าไหร่นะ
หมื่น
หมื่นหรือแสนเนาะ
หลายหมื่น เล่นเป็นแสนหมด
แล้วแล้วเขาเสียเขาเขาไม่ได้อะเขาไม่ถูกอะ
หมด
แล้วแบบ บ้านเขาอะจะโดนยึด
อืม
เขามาถามเราว่าพรุ่งนี้เขาจะมายึดบ้านแล้วเนี่ย จะจะยึดได้ไหมหรือว่าจะเขาจะเสียบ้านไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
ก็ต้องเสีย
มาถามเพื่ออะไรมาถามตอนนี้มันเสียเสียหายแล้ว
มันไม่มีประโยชน์แล้วไปแล้วครับนะสวัสดีครับอืม
มันใช่มันไม่มีประโยชน์แล้วค่ะ